สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอน วิธีการจับคอรดทาบนะครับ ถามว่าคอรดทาบนะครับ มันจับยากไหมนะครับ คอรดทาบมันก็จับ มันไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา นิดนึงนะครับ เพราะว่าการจับคอรดทาบเริ่มแรกนี่มันจะบอดทุกคนนะครับ เสียงมันจะบอดนะครับ แต่พอฝึกไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเสียงมันก็จะ ไม่บอดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ คือให้ทุกคนนะครับต้องรู้คอร์ดเบส ของกีตาร์ทั้งสายที่ 5 และสายที่ 6 ก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ คอร์ดเบส สายที่ 5 สายที่ 6 นะครับ เราก็มาจำมาจากเริ่มแรกก็คือเป็นสายเปล่านะครับ สายเปล่า สายเปล่า สายที่ 5 นะครับ สายเปล่าสายที่ 5 มันจะเป็นคอร์ดเบส A อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ไล่เลยนะครับ A สายเปล่า A แล้วกดแฟลตที่ 1 ก็เป็น A sharp นะครับ กดแฟลตที่ 2 ก็เป็น B นะครับ แฟลตที่ 3 ก็เป็น C C sharp D D sharp E F ไปเรื่อยๆนะครับ ใช่นะครับ ต่อมานะครับ สายที่ 6 นะครับ สายที่ 6 นี่เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า สายเบสเนี่ยมันจะเป็นคอร์ด E สายเปล่าสายคอร์ด E นะครับ งั้นเราก็หัดไล่เลยนะครับ คอร์ด E สายเปล่า สายที่ 6 นะครับ กดแฟลตที่ 1 เป็นคอร์ด F กดแฟลตที่ 2 นะครับ เป็น F sharp แฟลตที่ 3 G คอร์ด G นะครับ แฟลตที่ 4 G sharp นะครับ แฟลตที่ 5 คอร์ด A A sharp D C นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะให้ตารางนะครับ ผมจะให้ตาราง ทีนี้เริ่มจากคอร์ด G เลยนะครับ คือการจับคอร์ด G ปกติแบบไม่ทาบคอร์ด G แบบไม่ทาบก่อนนะครับ ปกติก็จับอย่างนี้ครับสองเส้นนะครับ จับสองเส้น สายที่ 1 ที่ 2 นะครับ แฟลตที่ 3 นะครับ สายที่ 3 แฟลตที่ 4 นะครับ สายที่ 4 ที่ 5 นะครับ แฟลตที่ 5 นะครับ แบบนี้ครับ จับ นิ้วชี้เกาะ2เส้นแบบนี้ครับปกติ แต่ถ้าเราต้องการคอร์ดทาบเนี่ยเราต้องใช้นิ้วชี้นะครับชูขึ้นมาครับ ชูขึ้นมา แล้วก็หลักสำคัญในการจับนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยบีบนะครับ ใช้นิ้วชี้บีบจากด้านหน้าแล้วก็นิ้วโป้งก็บีบจากหลังเหมือนจากด้านหลังนะครับ คือเหมือนกับรู้สึกว่าให้เราเข้าใจว่าเรากำลังบีบอะไรสักอย่างนะครับบีบระหว่างนิ้วนี้ครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับบีบให้มันแรงๆนะครับ บีบ ก็แรกๆมันก็จะบอดอยู่แล้วทุกคนนะครับ บีบแรงๆครับบีบให้แรงที่สุดนะครับบีบ แล้วก็ดีดลงเลย ดีดลงเลยนะครับ แรกๆมันก็จะบอดนะครับแล้วก็ค่อยบีบก็จะดีขึ้น แล้วก็ถามว่าความแตกต่างระหว่างการ จับคอร์ดทาบกับคอร์ดไม่ทาบเนี่ยครับ ถ้าจับคอร์ดไม่ทาบเนี่ยมันจะได้เสียงแหลมนะครับ จับ5เส้นคอร์ดไม่ทาบนะครับคอร์ด G ปกติ มันจะได้เป็นเสียงแหลม แต่ถ้าเราจับแบบคอร์ดทาบเนี่ยมันจะได้เสียงทุ้มนะครับมันจะได้ เบสสายที่6ด้วยนะครับ เสียงมันจะนุ่มทุ้มกว่านะครับมันแล้วแต่เพลงนะครับ ว่าเพลงเขาต้องการให้เสียงแหลมหรือว่าเสียงทุ้มนะ ต่อไปนะครับเราก็เลื่อนไปทั้งฟอร์มนะครับ ฟอร์มนี้ครับฟอร์ม G คอร์ดทาบนะครับเลื่อนไป ทั้งฟอร์ม ไปที่เฟสที่5นะครับเริ่มจากเฟสที่5จับเหมือนคอร์ด G นะครับแต่ว่าเลื่อนฟอร์ม นี่คอร์ด G นี่ก็เลื่อนฟอร์มมาเลยครับ เลื่อนฟอร์มมาครับ เป็นเฟสที่5ก็จะกลายเป็นคอร์ด A นะครับ นี่คอร์ด G ถ้าเราเลื่อน กลับไป2ช่องนะครับจะเป็นคอร์ด F นะครับคอร์ด F ปกติจับอย่างนี้คอร์ด F เนี่ย เราก็กดทาบเลยนะครับ นะครับ คือมันที่ยากอยู่ก็คือ ที่ยากจริงๆก็คือใช้นิ้วครับใช้นิ้วเหมือนหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้ นะครับบีบ บีบบีบนะครับพอบีบแรงบีบมีเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่บอดนะครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับให้นิ้วมันมีความ เขาเรียกว่านิ้วด้านนะครับ <laughs> ให้นิ้วมันด้านมาทีหลังมันก็จับมัน ก็จะดีเองนะครับ ต่อไปนะครับคอร์ด B นะครับคอร์ด B คอร์ด B กับคอร์ด C นะครับ คอร์ด B ก็ปกติจับแบบนี้ครับคอร์ด B สายที่1เฟสที่2ครับ สาย3 4 2 3 4นะครับ เฟสที่4จับแบบนี้ สังเกตว่าถ้าเราไม่จับ เบสนะครับเสียงมันจะแหลม ทีนี้เราก็หา คอร์ดเบสของ B นะครับว่าอยู่ตรงไหนครับสายที่5นะครับสายเปล่าเนี่ยสายที่5 A A A sharp B B อยู่ตรงนี้นะครับ สายที่5เฟสที่2เราก็ใช้นิ้วชี้ทาบลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟอร์มนิ้วด้านหลังก็จับเหมือนเดิมมาแค่ใช้นิ้ว ชี้นะครับไปกด อีกสายหนึ่งคือด้านบนนะครับ ด้านบนสายที่5เฟสที่2ก็ดีดลง คือถ้าเรากด คอร์ดเบสไปด้วยเนี่ยมันจะได้เสียงที่นุ่มมีเบสเสียงมันจะ กวางดูกังวานกว่าครับ คอร์ด B minor ก็จับ เนี่ยครับฟอร์ม B minor ปกติ ก็จับเบสเหมือนเดิมครับเบสสายที่5เฟสที่2แล้วก็เลื่อนฟอร์มมาก็ เป็น C minor ครับ ต่อไปคอร์ด A minor ครับ A minor ฟอร์มนี้นะครับ อันนี้มัน A minor ได้เปรียบหน่อยครับเราใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับแล้วก็หัวแม่มือด้านหลังหนีบ บีบนะครับ บีบให้แรงๆบีบให้แรงๆแล้วก็บีบเหมือนเราบีบอะไรสักอย่างแล้วก็ นี่ครับ A minor A minor ปกติจับแบบนี้3เส้นล่างนะครับ3เส้นล่างเฟสที่5ครับ1 2 3แล้วเฟสที่4แล้วก็เฟสที่7นะครับสายที่4ที่5ก็ถ้ายังไงก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมลงไว้นะครับ ทีนี้เราต้องการเบส คอร์ด A นะครับเราก็หาครับสายที่6ไล่มาครับ E E สายเปล่า F G A A อยู่ด้านบนนี้นะครับ เราก็จับแบบนี้เลยนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางบีบกับนิ้วโป้งด้านหลังนะครับบีบให้แรงๆ บีบให้แรงที่พยายามบีบให้แรงๆ คอร์ด C ก็อยู่ฟอร์มนี้นะครับคอร์ด C ถ้าถามว่าถ้าเราจับ คอร์ด C ฟอร์มนี้แล้วก็จับทั้ง 6 เส้นได้ไหมนะครับ ผมบอกว่าเลยว่าได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในสเกลอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเราจับทั้ง 6 สายมันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ